ช่วงที่ 2 ของ New Feed นะครับฟีดข่าวเศรษฐกิจ มาที่ ซิตี้แบงก์ ครับก็ประเมิน GDP โลกปี 63 ติดลบ 3.5% หลังเจอหลายปัจจัยเสี่ยงนะครับที่รุมเร้าโอ้โหสารพัดปัญหาวิกฤตโลกซ้อนวิกฤตไทย ต้องรออีก 2 ปีครับถึงจะฟื้นกลับมาบวกได้นะครับนายบุญนิเศษธัญวรอนันต์ที่ปรึกษาทางการลงทุนธนาคารซิตี้แบงก์ประเทศไทย เปิดเผยนะครับว่านักวิเคราะห์ซิตี้แบงก์เนี่ยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกปี 2563 จะติดลบ 3.5% ก่อนที่ตลาดโลกจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว 5.5% ในปีโน้นนะฮะ 2564 ในขณะที่ระดับอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 1.8% และเพิ่มขึ้นเป็น 2.4% ในปี 2564 จากปัจจัยแนวโน้มความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลกอาทิการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ความไม่แน่นอนด้านภูมิศาสตร์การเมืองที่ยังคงตึงเครียด ปัญหาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน รวมถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ผันผวนตลอดปีที่ผ่านมา ในขณะที่เศรษฐกิจระดับภูมิภาคคาดว่ากลุ่มตลาดเกิดใหม่ชะลอตัวลงเล็กน้อยลบ 1.5% และคาดว่าจะกลับมาฟื้นตัวขึ้น 6.4% ในปี 2564 ในทางกลับกันด้านตลาดพัฒนาแล้ว ถือว่ามีแนวโน้มชะลอการเติบโตติดลบ 5% ในปีนี้จากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 ตลอดจนความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศ ส่งผลให้การลงทุนเนี่ยนะฮะมีความท้าทายสูง ถึงแม้ว่าตลาดทั่วโลกกลับตัวมาบวก 40.6% แต่มาจากจุดต่ำสุดในเดือนมีนาคมก็ยังติดลบอยู่ 4% เมื่อเทียบกับต้นปี ปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อาจทำให้ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกถดถอยอย่างหนักแต่ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหลังจากการผ่อนคลายมาตรการคลายล็อกดาวน์ของหลายประเทศและการที่สามารถเริ่มควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ โดยเฉพาะหากมีการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคได้สำเร็จเนี่ยนะฮะ GDP ของสหรัฐในปีนี้คาดว่าจะติดลบ 3.3% แต่ว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอีกครั้ง จากอัตราการว่างงานที่ลดลงรวมถึงยอดค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้ออกมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน และคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระดับ 0 ถึง 0.25% รวมทั้งรัฐบาลสหรัฐมีแผนอัดฉีดเงินมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเพื่อกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของประเทศส่วนยุโรปคาดว่า GDP จะลดลง 6.7% มาที่เศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียในปีนี้นะครับจะโต 3.5% โดยเฉพาะประเทศจีนที่อาจโตแตะ 2.4% เนื่องจากความต้องการภายในประเทศที่มีขนาดใหญ่ เห็นได้จากจีนที่แม้เป็นประเทศแรกที่เผชิญหน้ากับไวรัส แต่ก็เริ่มเห็นการกลับมาทำกิจกรรมในประเทศที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ โดยไตรมาส 1น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ ขณะที่ด้านเศรษฐกิจอื่นๆพบว่าช่วงไตรมาส 2ส่วนใหญ่ ยังคงเห็นภาวะการถดถอยอยู่ก่อน ที่จะมีการค่อยๆฟื้นตัวในปีหน้า เมื่อเศรษฐกิจโลกเริ่มกลับมามีการฟื้นตัวใหม่อีกครั้ง แนวโน้มจะเป็นการฟื้นตัวแบบไม่เท่ากันในแต่ละภูมิภาค ในขณะที่นายดอนจันทร์สุภรินทร์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบุคคลธนกิจธนาคารซิตี้แบงก์ประเทศไทยมองว่าซิตี้แบงก์ได้มีการพัฒนาธุรกิจบริหารความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าระดับบนอย่างครบวงจรมากยิ่งขึ้น โดยวางกลยุทธ์นะครับในการขยายฐานลูกค้า เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในขณะนี้ต้องยอมรับว่าเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสถ้าเปรียบเทียบกับวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 40 วิกฤตไวรัสโควิด -19 ถือว่าหนักกว่ามากครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ